พี่น้องว่ามนเก่งไหมพื้นที่2 ไร่มนซื้อ900,000นะพี่น้องว่ามนเก่งไหมคะ ไหนชมให้หน่อยค่ะจะได้ชื่นใจ พี่น้องว่าหนูเก่งไหมเก่งไหมคะ ซื้อ900,000 บาทนะคะ เบ็ดเสร็จทั้งเอาโกพงกอไผ่เอานู่นนี่นั่นออกก็1 ล้านพอดีค่ะ1 ล้านพอดีนะคะที่ตรงนั้นน่ะ นะ อันนี้ไม่ได้อวดนะพูดความจริง เพราะว่าพูดความจริงกล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ได้ไปขอใครโอเค ทำด้วยตัวเองทำด้วยลำแข้งตัวเอง
มึง FC บอกเขาเห็นแต่คอ คอสั่น คอตัน <laughs> ไปมาเบิ่งกะกักมันก็แม่นความ FC ว่าตัวนี้ คอจนบ่มี
ไม่ได้ออกกำลังกาย
คิดเอาเด้อ
พี่น้องมันตีมากกับแม่นความเพิ่น แต่ที่ รถหุ่น
บ่บ่บ่คือแม่บ่กิน
อืมฮะ
ท่านผู้อยากหอน
อืม
เออ